Give me that lamp.
Lords of the Fallen เกมแนว Soul ที่สร้างขึ้นด้วย Unreal Engine ห้า ซึ่งถือเป็นเกมแรก ๆ ที่พัฒนาด้วย Engine ตัวนี้ แม้ทางผู้พัฒนาจะมีปัญหาในการสร้างเกม แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ครับ จนเราได้เห็นตัวเกมที่สมบูรณ์ถูกนำมาวางจำหน่ายในวันนี้ เรามาดูกันว่าเกมนี้มีความน่าสนใจอะไรกันบ้างกับรีวิว Lords of the Fallen เรื่องราวของเกมก็เดินไปตามสไตล์ดาร์คแฟนตาซีที่หลังจากสิ้นสุดยุคแห่งทรราชที่โหดร้าย เทพเจ้าเอเดียก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด ทว่าเหล่าเทพก็มิได้หายไปตลอดกาล กาลเวลาผ่านมาหลายยุคหลายสมัย การคืนชีพของเอเดียก็ยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งเราได้รับเกียรติที่ไม่ค่อยอยากจะรับให้เป็นหนึ่งในเหล่า Dark Crusader อันเลื่องชื่อ ออกผจญภัยร่วมกับตะเกียงวิเศษที่ตกมาใส่หัว และต้องเดินทางฝ่าอาณาจักรทั้งของคนเป็นและคนตาย เราจะได้พบกับเหล่าบอสขนาดมหึมา ที่บางตัวก็พลิ้วไหวดังสายลม เรียกได้ว่ายกการ์ดหรือหลบกันจน stamina ไม่พอใช้กันเลยทีเดียว และการเล่าเรื่องเชิงลึกผ่านทั้งสองโลก ก็ถือเป็นจุดเด่นหลักของเกมนี้เหมือนกัน
You never possessed the metal for this, Crusader. You fail.
ในด้านกราฟิกของเกมก็ดูไม่น้อยหน้าเกมดังๆ เกมอื่นๆแน่นอน เพราะใช้ Engine แบบใหม่ล่าสุดเลย ทำให้คนที่มีคอมแรงๆ การ์ดจอดีๆ จะรู้สึกฟินกันไป ยิ่งถ้าเกิดเราเล่นบนจอ สี่ เค จะยิ่งเห็นรายละเอียดในฉากต่างๆ มากมาย และเมื่อเราส่องตะเกียงก็จะเห็นโลกความตายที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมีบรรยากาศหดหู่ หลอน หรือแม้แต่สิ้นหวังปนเปกันไป ซึ่งหลังจากเราผ่านบอสตัวแรก แล้วก็จะเข้าสู่แผนที่ที่กว้างใหญ่ เราจะได้เห็นภูมิประเทศที่ผู้พัฒนาใส่เอฟเฟกต์และกราฟิกแบบเลือดเป็นเลือด เนื้อเป็นเนื้อ จัดเต็มออกมามากมายเลยครับ ส่วนระบบการเล่นของ Lord of the Fallen เป็นเกมที่นำเสนอการต่อสู้แบบ Hack and Slash ดังนั้นทุกอย่างแทบจะเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์ไม่สามารถกด pause เกมได้ และผู้เล่นต้องเผชิญหน้ากับความกดดันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นหลังจากที่เราได้ตะเกียงเจ้ากรรมตัวนี้มา พร้อมตำแหน่ง Dark Crusader แบบงงๆ แล้วจะเข้าสู่การเลือกอาชีพ ซึ่งมีทั้งหมด เก้า อาชีพ ถ้าให้เรียกแบบเข้าใจง่ายๆ ก็จะมีอัศวิน นักรบ นักสู้ Lancer Rogue นักธนู นักเวทแสง นักเวทไฟ และที่ท้าทายมากที่สุดก็คือ นักโทษที่มาพร้อมค่า status ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย หรือใครชอบความท้าทาย ก็เลือกอันสุดท้ายได้เลยครับ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าการสร้างตัวละครที่เลือกปรับได้ทุกรายละเอียด หลังจากเข้าเกมมาแล้ว เราจะอยู่ใน dungeon แห่งหนึ่ง ซึ่งระบบจะทำการสอนเราต่างๆ โดยเฉพาะวิธีการใช้ตะเกียง ซึ่งพลังของตะเกียงนั้นจะมีทั้งการส่องดูเส้นทางของอีกโลก ส่องดูจุดอ่อน หรือเปิดใช้พลังเพื่อข้ามโลก เพราะบางสถานที่เราก็ต้องเข้าไปอีกโลกเพื่อจะเดินผ่านต่อไปได้ และตะเกียงยังสามารถดูดวิญญาณของศัตรูทำให้เราโจมตีแบบฟรีๆได้อีกด้วย ทั้งนี้การข้ามไปยังอีกโลกที่เป็นโลกแห่งความตาย ก็มีข้อเสียอยู่นะ นั่นก็คือถ้าเราตายในโลกแห่งความตาย เราก็จะตายจริงๆเลย และไปเริ่มที่จุดเซฟใหม่ แต่ตราบใดที่เรากลับเข้าสู่โลกคนเป็น ก็จะตายได้สองครั้ง นับเป็นจุดที่แปลกใหม่สำหรับเกมแนวนี้เลยครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ทุกอาชีพสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ทุกชนิด ตราบใดที่อัพค่า status ถึง การถืออาวุธทั้งสองมืออาจจะทำให้การโจมตีแรงขึ้นก็จริง แต่เวลาถูกโจมตีกลับก็จะเสียเลือดมากขึ้นด้วย หากต้องการที่จะบล็อกก็ต้องระวังหลอดเลือดด้วย เพราะการบล็อกแต่ละครั้ง เราจะเสียเลือดที่เป็นสีเทา แต่เมื่อเราโจมตีกลับ เราจะได้เลือดสีแดงกลับคืนมาครับ และเรายังสามารถทำ Perfect Block ที่จะทำให้ศัตรูเสียหลัก และเราสามารถโจมตีท่าที่รุนแรงกลับไปได้ ในบางฉากการต่อสู้กับลูกน้อง อาจจะปวดหัวมากกว่าการต่อสู้กับบอสก็ได้ครับ เพราะบางพื้นที่มันคับแคบ ฟันฟันไปอาจจะตกลงเหวโดยไม่รู้ตัว แถมบางตัวยังกวนประสาทต้องเอาตะเกียงส่อง เพื่อทำลายวิญญาณที่คุ้มครองก่อนที่จะฆ่าได้ และทั้งหมดนี้คือสรุปรูปแบบการเล่นเกม Lord of the Fallen ที่ไม่ต่างกับเกมแนว Soul อื่นๆ แต่อัปเกรดระบบใหม่ๆ เพิ่มเข้ามามากขึ้น ให้เราปวดหัวกับเกมมากขึ้นไปอีกด้วยครับ Lord of the Fallen เป็นเกมแนว Dark Fantasy ที่สามารถท้าทายผู้เล่นมือเก่าได้เป็นอย่างดี หากมีประสบการณ์เกี่ยวกับเกมแนว Soul ก็จะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น แต่ไม่เหมาะกับคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อน เพราะจะทำให้คุณหัวร้อน พังคีย์บอร์ด หรือปาจอยทิ้งก็ได้ครับ วันนี้ Thisisgame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ